Bà <laughs> Jenny hết nhau luôn Này chốc nè Để nó ổn rồi đấy Bố hết lúc Ừ Ừ bố hết lúc đơ Ừ Sơ bà đi con Sơ bà đi Bố ừ. bên ok Sơ bà đi nè Sơ bà đi Nôm mơ nè Sơ bà đi Bà rung nè Nôm mơ Sơ bà đi A à thu đu A thu à con Thu bà rung nè Nôm mơ đâu. Bà. bà Bà kì nôm bà หาป้าป้าป้าเลยไปขี่รถปะไว้เงินด้ยเห็นยังหรอเเงินด้วยเจ็ดุมากมาไม่ออโอ๊วเอออ่นี่มือนี่ยใครบาร์บะบาบรคันบ่แ่นเป็นมิจัาคันเดี๋ยวน้อง้นเด้อเดี๋ยวเราไปจมอาทูกันทุทูกันหนุ่เอา เปิดไฟมานะใส่พ่อได้ดุใส่พ่อเตียงดิพ่อเตียงไปเวียกบ่้ดบ่โอ้พ่อเตียงไปเวียกพ่อเตียงมายขี่รถน้ำมาเนียมาลูกสาวขี่รถน้ำเลยให้พ่อเตียงได้เห็นหน้าพ่อให้พ่อเตียงดูให้ดูให้เห็นหน้าบูดไงให้หน้าบูดดูเด้เลหน้าบูดอืมให้รถพ่อเตียงมาให้ลูกขี่รถน้ำนี่โอ้เออได้ไหมสิโทรเธอโทรหาพ่อด้อ À sao bài đi con chị Thu hả phò này Thu Ô Ê hết quả Hắn con một mấy bưu bận ba Ba, ba ba nắng ba ngu nhây ba Thu con chị vừa ngu nhây là Thu con Nó mứ Nó mứ khẩn Ui, xa xa nó có Thu cả Nèo nó một thân đấy Anh ngang, ngam đây Anh ngang, công hùa luôn Ô À kiểu sao sao mình hi ạ nì Tóc cháy bật đôi Công hùa luôn đây hùa luôn ไปยังบปงไม่อ้วนปะเสรไม่อ้วนเลยไม่ไม่อ้วนเลยไปบนงงูใหญ่ปะบนงงูใหญ่้ปบิวปะยังสบายดีตบนแ้วมือตบนิ้วทันพี่ออกพี่ออกพี่ออกทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้เปิดประตูเปิดประตูพี่ไปทางนี้พี่ไปทางนี้เออไปง่ายง่ายง่าง ว้าเออบิวาตัวยังนี่เจนตัวยังนี่ว้าเออบิว่างามแท้ะไปไปคิดรื่เพื่อนไปเถอเออบีคิดเรื่องเพื่อนนะไปห้องิวแล้วันนี้บุญมาโผลไปเพื่อนเลยในกระตุนยังน้องครูขล่อยอยู่นี่เฮ้บิวับพอก็โดนบ่นไปเอาวอนี้บอกไปเลยเอาแม่ป้าเถอะไปยัง <can> <c oughs> <c oughs> มาเลยพี่ไปแล้วล่ะว้าเย็นๆอ๋ออ๋อเอาวะจ๊ะเอ้ยพี่มาจ๊ะเออ ไปดิไปดิจ้ะอุ me, mm. ่ยมากพี่ทังนี้ทั้งนี้กองเมนะทั้งนี้องแมนะอือไอยู่มันรอดพรอนองมันรอดอ้าเกาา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 มาาา่หาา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 า้าาาาาอาาาาา บิว <chill> ิวอันน <we> re ั้นนี่ราลดน่องล้วบ้าเคียวๆนี่กูไม่เคยกินุงเลยบ้าหมได้เรางพอเก็บาแน่นั่นบิวยังอันที่ชายพชายลคิดน้องได้นะบากิาเพน้องพี่วะมันดิ ลองให้เพลงจีนนะเพลงเวียนะเนี่ไปกั่อะไรเฮ้ยังมีเวียมี n g น n ึงเฮ้ยเดนั้งกับผัวน่งบีบอยู่ไอ้แม่คุณขุมักนี่นะวายวาทุงนี่ปีวซ้ายว่า ทุงอันกบปิดลองเข้าว่าเตียงพี่น้องเลยทุงพยาลามพี่ว่าพี่เกือบกันคัดชนะเออถ้าไปเชื่อมาหาเงินกันนเจนนะหาเงินกันนะเอาคัดง่ายกบิวเองเนะอือเอาำ้มเจนตั้งแต่ตเกืบแล้ววให้น้องขีนดู ลำไม่เห่ลำเมื่อบ่ลำเมื่อแล้วเมื่อไหร่เมื่อไผมันอ้ชาผูเนได้ต้องให่เมื่อเมื่อกดเมยเทอ้าวเมื่อว้ไวู้้ันรถจัถเมา่ปขี่รถจ้าม่อ้วนผไปรถจ้างามกว่าไอ้บิวอีก แถวเวียปะาอึบิวเนาะจังไงเข้าไปแม่นี่แต่ก็เมยบุ้ดบอกกินมบบกระดูกบอกกินแบไทยบอกวิลาศกินแบบไทยใชู่กบอเึลึาอ้ยไปแล้วอึบิวไปปะาอึบิวโค้งพีแล้วโค้งแม่หันเด็กคัะแต่ตะวันตุ้มดิป้ากินงงงงว่ามันนีตายกินแล้วออ ขี่รถดีกว่าขี่รถเท่าดีกว่านก็เรียกนางได้ป่ยจากความเอามาขี่ดูนะพี่โด

ในนุกบ่สนุกดิห้องนุกไปห้องวิวเอ้ไป,บบไปแล้วมอยอยู่ไปเดียวแล้วมเขนนี่นะมีบบเม่อกี้เต่ไม่เจไหนะมาด้วยใต้ช่วงนี้นะเมื่อี้อเเมื้เราจบไปต้องไปวิวแน่ไปวิว Phần nó năng đột kiến luôn cả ơn ống nó phần nào view vào Trái cửa bắt đầu, trái cửa nhàng bắt nhàng hãi view bắt Trái cửa cho đi Kê đại trái Nhìn là cửa, nhìn là cửa Này chết, phi lọc, phi lọc Bố mẹ bài xế bố cái bì Thế chẳng có Phi lọc Không phi lọc สิเมือแ้วบิวให้น้องขี่รถน้องมาดินน้ำบ่น้องคี้แนวล่ะโอ้บิวคนเก่งแน่นี่ยมหุงพ่อต่มเลยเลยหางิไปจอดอยู่เดดมปใาบแวดเชื่อมได้ข้ามาโฮมพี่ ถือแดดน้ำแดดดูดไปได้ห่ะช hmm. ื่อใหวิวยายัะยายังชื่อไงยายังก็ชื่อไ้มันเกิดจนยายยังยายวอลตาตามาเทิดไม่นองน้ำ

คับเจเยียบเหยียบเียบเียบเียบแห้น้องแห้งบเถอี่เยียบูกเียบไปติดลไปยังมันตุยเย็น ง,งูเง้าเงียบแบบอ่ะน้องเยียบเัยน้องเยียบเจนพ่อปี๊พงษมเ็น้ย่ายเหผดเลยวิวชูข้องกดมันนะลูก bà làm thế này ơi thế đi này nè, nông hoàng kê dô dô, bật dô dô, thế nông viêu bật dô, dô nè dô không phải chết ơ, này hút mà chết 1, 2, 3 wow, oh, nhẹ nè mì mình sẽ cố gắng lên cửa, bà mình sẽ chạy ra ngoài chạy để xịt của mẹ quá đi. บิว้วออกนี่แม่นบ่เออหาเฮ็ดไปอืมเยียบเจ็ดมานน่เยียบทางขยีเยียบเียบทางขยีเจ๊เอาวว่อมาเวนมา่มาไชิวตได้บิวไวด้ดิบิว chết đây Mẹ, bên bắt đâu nữa bắt đã nữa chết nữa nữa tà nè, chết nữa tà này đâu

เอวิวน่าแย่ล่ะแล้วคนเป็นไปสร้างพี่น้องเลยเสือจนจะแช่บไร้แขนบิงคนนี้คนเป็นตุ้มไปช้างพี่น้องเอออยอยู่น้องคึ้นเองนะบริมีอย่างครอบบริเป็นอย่างอาการห้อน่ะคนเป็นเนาะมาปะรุมเมืองในเหรออ้าวเพนเหรอเฮ้ย ตัวบ่ขับไปเหรอขับไปดิขับไปอะไรบอเยบบรึเย็บรึ ôi nào chăng Bên nào Bông <laughs> đây Bông nào lọt không gì đi ra bọn hôm cứ tay ra tên mọi tin tôi đi dinh dưu Đây này rồi Đây này này cốt nè

น้องเพยเหยียดนะวิวให้เลยวิวนะวิวในน้องบอกว่ายาเหยดนะหามคนละวิววันนี้กูเบเดียนบอกโอ้กันจันลืมไปตรงเดียนได้ไหมสาวคู่หาแล้วมึงนี่หัวหน้าห้องนี่มีเพื่อนเป็นหัวหน้าห้องนะวิว

แค <HAHA> ่ดูส่งอย่างไม่แม่ไม่พอแม่ค้ยมูลนิธิชิดนทางคนกีนนี่นะอเไน้ำลายตลอด เลยนะนี่น้องพออยยีฮยอชงเชือลูกปแม่ชิมือบุญมื่อนนาอ่ะวิวเปแม่วนหนามือบุญนะอ้ขี้กระแล้วจะเด้งแล้วเด้งดึงแล้วเ่วิ่งหัวกขิงเยอะตัวนะมึงมีบ่มเด็อ้มีเชเดอรต้องมีเดงดึงนั่นนะเกอ๋ววัดเด้ ขมือแล้วอย่วัดเลยะมือวัดเลยอ้ออีสาูโเดยนะราาทำด้วยฮะรถชิงมีรถชิงตรงนี้ละ

ใครในชุกบ่ไปเฉยปอสสดีก่อนชุดใครนอัสบายดีทุทางเด็กประตูค่เมื่อบ่บุญนะเมื่อขีรูดบ่เมื่อขี่บ่ชินเดอร์นะเมื่อบุญบ่เมื่อบ่บุญนะฮะเมื่อขี่ราชิงบ่ มันปลาเมื่อเลยเนะนีน่ยปลาคนสวยเมื่อแล้วเอปาปเมื่อวอันปลาล่ะียมันนมีแต่ลมรถดไฟฟ้าแล้วว่า โอเคนะบ้านบ้านะรถนม่มมั่มมั่มมมันมมันมั่กมัอม่มม่วั่มม่บ่มม่มั่มม่ม่มมั่ม่บ่มั่ม่ Ừ? À. Ừ. Thu con, thu con tuổi gọn giả là Thu, bà con, con. thu nó mưa Nó mưa Ừ ngày này, ngày nhang, ngày nhang. Nhan ừ. nhang, nhang Nhang lâu ngày lâu ngày lâu ngày nhang ngày lâu ngày lâu nhang lâu ngày lâu ngày วิวบัวสาวันลิวไปไปมัเากบับไปใปด่มหหอมกุ่มเลยดิย่างหนเก่งแท้นี่เจ็ดป้อมเก่งแท้มอนี่คือเชียมจะแปลมันบวมเนาะมอน มันคอยเยียบมันบางทีมันถมะมันถุแตมันหักไปถึงน้ายดิูป้าป้าปอ่เป้าไปเามาอป้าเอาโอปามือนะอีหลายนมีียน มอกดะชเนาสาหัวพักกันหนอยเจนสายรุดเด้อจ้ะโอ้ปลูกพักขอฮักปลูกแนย่พี่น้องเอ้ยไปไพี่น้องนเนาคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหนะพดพักกันปลูกพักพี่น้องเอย จ๊ะจ๊ะพี่ต้ายางเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ